สวัสดีค่ะพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดค่ะ มาเลยถือเลยบ่ได้รีรอ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับ ทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่าน คือเก่าครับ
เข้าป่าหาเห็ดฝนตกแห้งแห้งอยู่ป่าแต่อยู่บ้านค่อยๆอยู่บ้านหัวหน้าค่อยๆ
เขาป่าหาเห็ดครับ เมื่อคืนนี่ตกบักชนิดว่า
เขาว่าตกตั้งแต่สามทุ่มจนฮอดตีสามทางป่า
แม่นแต่ว่าบ้านเฮานั่นตกตกแต่ฟ้า
ค่อยค่อยแน่แห้งแน่ บ้านเฮาฝ่าบึมบึมบึมเลย
ฟ้าฮ้องแต่ว่าฝนรินซื่อๆพี่น้อง แต่ว่ามาแห้งอยู่ในป่าครับ
ดีดีดี
ไปครับพี่น้องไปลุ้นกันครับ
ไข่ขาวค่ะพี่น้องงามงามเลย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 เฮ้ยงามเลยงามงามเลยว้าวปาดโอ้ยฝนตกแล้วก็แดดแห้งแห้งนี่เลยดิเฮ็ดสิได้ออก
อ๋อเห็ดไข่ครับ
ไข่เขียว
เห็ดไข่เขียว
มาลอมพร้อมพอตัว
เอาละครับเห็ดเผิ่งตองอีกดอกหนึ่งครับ นี่ นี่ ดอกงามเด้อพี่น้องเห็ดเผิ่งตองนี่ นี่ครับ นี่ฝนตกไหมอาจจะบ่ทันได้หลายครับเห็ดไข่นี่
เห็ดดินนะเห็ดไข่เห็ดไข่โอ้อึ๊บผู้แน่ก็ได้ครึ่งกระตาไปละ
ผู้เพิ่นมาก่อนเนาะ
เห็ดไข่เขียว
เห็ดไข่ครับพี่น้องมานี่
เห็ดไข่หยัง
เห็ดไข่เขียวครับ นี่ดอกตุ่มๆงามๆอ๋อเป็นแต่ได้ซ้ำหมู่บ้านบ่เฮา
โอ้ยวันนี้นอนบ่ได้ดอกพึ่งหวาน
นี่เห็ดเผิ่งหวานครับ
พึ่งเหลืองแซ่บ
ฝนตกใส่อาจสิบ่งามปานใดพี่น้อง นี่ แต่ก็โอเคครับ
ไข่เขียวดอกตุ้มๆ
ดอกตูมดอกนี้งามครับพี่น้อง นี่ โอ้ยงาม มา เห็ดไข่ขาวดอกงามงามบ่มีหม่องตีเลยดอกนี้
เหลี่ยมตา
งามคักงามเนี่ย
งามสำข่อยบ่เยอะ
งามกว่า
โอ้อีหลีนะ
เออ
นี่นะงามกออือ
ปุ่น
งามน้ำหน่อยเนาะนี่
โอ้ยกักตุนน้ำไว้พร้อมพุ่นแล้วกลางดอกเห็ดเลยนี่งามอยู่ครับพี่น้องดอกนี้ก็ได้ ดอกตูมอีกหนึ่งดอกครับผม
ก็เห็นเห็ดปวกไฟไว้
เห็ดไข่ขาวจากดอก
เฮ้ย บ่หูบ่แน่ใจก็น้อยแท้
พี่เห็นอยู่สามดอกน้อยๆพี่น้อง
เออ แต่ว่าข่อยเก็บดอกเฒ่าไว้ละสองดอก
ฮะ นี่ครับเห็ดปวกไฟ เห็ดปวกฟ้านเห็ดปวกแดง
ขนาดไอ้เด้อสิสิสิให้เบิ่งโอ้ย
โอ้โห
ขากะสั่นๆเบิ่งโพนเพิ่นปวกหลายหลาย หากบ่ขึ้น
เออมันก็เป็นช่วงท้ายของเห็ดปวกไฟแล้วล่ะพี่น้อง
อืม ช่วงท้าย
ดีแล้วล่ะครับที่ได้
เบิ่ง โพง โพงเพิ่น เลิก
โอ้ เอา ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่ายังดีที่ได้อยู่พี่น้อง เบิดแล้วแหละมีส่ำนี้แหละ
น่ะ
สามดอกแขนแขน นี่ ใช้ไว้ เห็ดไข่เถ่าพี่น้อง
พอเห็นดอกงามเจินเถิดเลย
นะ
อืม
เธอกับเห็ดผู้ใดงามกว่ากัน
เฮ้ย สิมาสู่เขาได้ติ มามา
โอ้ งามอยู่ตัวละพี่น้อง สมคำลำลืออยู่เธอเห็นจักดอก
เห็นดอกเดียว
ผุ่นผมเห็นอีกดอกหนึ่ง
โอ้พุ่นนะเจ้าก็เห็นดอกสะเทาอันแล้ว
ครับ นะ
เออ นี่นะ
โอ้
ดอกเจ้าเห็น
พอตะควงเถ่าแต่น้อนี่เนาะเอาได้บ่ล่ะเฮ้ย
เดี๋ยวสิหาเบิ่งก่อนจะเอาส่วนใดได้
อันดอกเอาบ่ได้ก็เอาแตะขา มึงกันน่ะบายมึงกันน่ะ สั้น
ไม่อยากสั่นแฮะ ขอได้บ่ กำลังหน้าฝน
เอาเอาก็เอา
สิเอาไปสวน
ครับบ่ว่ากันบ่เป็นหยัง จัดไปตามคำขอครับ
อืมค่ะ มามาพอของแสบออกเป็นหมูเลย
พอของแซ่บออกเป็นหมู่เลย
เออ
ผงชูรสหลายซองเลยนะเฮ้ย
เออเผามามึงนี่แล้วจังสีว่าจังอันนี้ติ๊กลิกตกออก
ติ ก็ว่าของแซ่บเนาะก็ว่าผงชูรสโดนแล้ว อีหยังแล้ว
เห็ดเพิงลิ้นหมา
ฮะ
เห็ดเพิงลิ้นหมา
ปาด
นี่มาเอาตัวนี้ก่อน
นี่ครับ
เห็ดเพิงลิ้นหมา
นี่เอาใต้ท้องเห็ดใต้ดอกเห็ดไม้เพิ่นมึงแน่ นี่ครับสิเป็นลักษณะนี้รสชาติสิเป็นออกขม
ขาว ขมแต่ขมหวานน่ะ
ขมแต่ว่าติดหวานครับ
เออ
นี่
แปลกได้เห็ดชนิดนี้
นี่ครับขมติดหวานนะครับ เห็ดเพิงลิ้นหมาครับอีกชนิดหนึ่ง
โอ้ย
พี่น้องบางท่านอาจสิบ่ฮู้จักครับ
ดินดีสิออกเป็นหมู่
เอาครับเก็บเลยมานี่
สิหลายปานใดมันโอ
ผมเก็บภาพนิ่งไว้แล้ว สิบ่ค่อยหลายปานใดดอกมั้ง
หลายเนี่ยเด้อเต็มตาเนี่ยแม่
นี่
ใส่ตาก่อน
แซ่บคักเป็นกินกับส้มตำ
แม่น
ขมๆหวานๆ
ก่อยเด้อ
ก้อยก็แซ่บครับแกงก็แซ่บ
คือคือเห็ดขมนั่นแหละหากแต่ตัวนี้สิบ่อันนี้มันติดรสหวาน
มัน <laughs> แม่นครับมันมีรสหวานติดน้ำเห็ดชนิดนี้
อุ้ย
โอ้ย
มันบ่ายล่ะ
เอาบ่เป็นหยัง
ปกติสิออกเบิ่งไงเต็มตา เอ้ย โอ้ยคือเงานี่ขึ้นน่านไง
เฮ้ย
ก็จริง
ออกซ้ำนี่แหละ ดอกน้อยๆนั่นก็สิเป็นฟอไปเลย นี่ นี่แหละครับลักษณะของเห็ดเผิ่งลิ้นหมาเกิด
อืม บาวิด ไอ้ขี้พูดสวดเศร้าอีหยังกระโดกกระเดีย
ผมนั่งค้ำท้องเจ้าของ
โอ้ย
นี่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 ดอกหนึงแม่นบ่นี่ นี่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  อยู่ดักเด้อนี่ นั่นแม่นบ่
เงินสอง สองสามดอกกูตัว
นะ เอาเก็บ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 
นั่งดุนปวดขาเลย
ปวดขา
ปวดขาแล้วก็มือสั่น
ทับ ทับพุงเจ้าของพร้อมพี่น้องหายใจยากยาก
นั่นแหละอันใดก็
เอา
บ่บรรยะบรรย่างจะแม่นออกใส่แดดค่ะ
ออกใส่แดดเลย ปองแดดคักๆแน่ๆนี่แม่พี่น้องเห็ดแดงครับ
เหลื่อมจด
นี่ พ่อเป็นหมู่ครับ
กนิกาชาแนลเขาสิเต็มตาละเขาโทรมาเขาโทรมาอ่าง
เออเขาโทรมาอ้าง
เอ้ยจะได้เขามาแต่เตียงคือ
หมานไผหมานมันพี่น้องบ่ว่ากันครับ
บ่ได้
หาเห็ดก็อยากให้หมานกันสุขุสุคน
อยากได้อยู่ได้กิน
แม่น
อืมตัวนี้หลอดบ่นี่
นี่ เป็นตาเอาบ่
เป็น
มันเป็นตาเปื่อยบ่ล่ะเฮ้ย
บ่ ตัวนี้ไปตาเอาอยู่ติ ฮะ
น่ะ
แงะขากเด้อเนี่ย
<laughs> พุ่นดอกหนึ่งอยู่ในพุ่มพุ่นพี่น้อง
เอาเบิดแหละ
เฮ็ดหยังน้อมานี่เนาะ
เก็บเห็ดหูหนูไปย่ำใส่บุญเส้นแซ่บๆหูหนูธรรมชาติ เขาได้นี่อยู่ เขาได้ย่ำอยู่ เมื่อวานเห็ดออกหลายผู้แน่ก็ว่าเอากระตาใหญ่มาเด้อมื้อนี้ <laughs> มันบ่แน่บ่นอนค่ะมือหมานมือบ่กระตานี่ก็กระตาแบบไปมาตรฐานแล้ว คือว่าคันใดเต็มนี่เฮามีถุงยางสำรอง พายมาเป็นปีเลย ถุงยาง ถุงปุ๋ยอยู่ใต้เบาะก็มี <laughs> ตัวเราเอากระตาใหญ่ นอกจากว่าไปพูนทางไกลๆเอากระตาใหญ่ไปนำ เก็บเห็ดหูหนูไปย่ำ แนมเห็นบ่
เห็นเป็นหยังสิบ่เห็นเนาะ
อันนี้เส้นหมูสับ ฝนตกปุ๊บออกปั๊บเลย เห็ดหูหนู โอ้ยเดี๋ยวไปเอาบงงานเด้อ บ้านผือ ตองบ่นี่
นี่ครับ
โอเคดี พี่น้อง
นี่ครับอีกดอกหนึ่ง
ตองหักเอาเลยขานี่ มามา ติดตามในเด้อมื้อนี้ เห็ดปลวกไฟครับพี่น้องจักดอกมื้อนี้
นี่ครับ
นี่
ของแซ่บ
นี่ไงอยู่ทางใต้เจ้า
อืม
ถอยเบิ่ง
นี่
โอ้ยโค้งสุดท้าย
ห้าดอกครับหมู่นี่
โค้งสุดท้ายเห็ดปลวกไฟ โอ้ยเศร้าค่ะ แต่ละตัว
เสียงคือหมาเนาะ อืม ตัดเอาตัดเอาโลดเหรอครับพี่น้อง
มันบ่ยาวปานใดดอก ความรู้สึกว่ามันบ่ยาวปานใดนี่ ดีดี หันไปไหนติล่ะ เห็นบ่
อืม
อ้วนอ้วน นั่นแหละ
นี่ ก็ช่วงปลายฤดูมันก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง
ช่วงสิเบิด
นี่ครับอัปเดตกระต่ายมึงครับ
โอ้ย ยุ่งหลายเว้ย
ร่วมครับหลายๆชนิดเลยมื้อนี้
มื้อนี้เห็ดรวม เห็ดผึ่งหยังนั่นเห็ดผึ่งขจรแท้ๆโอ้ยเห็ดผึ่งตอง
เห็ดตองครับ
ดอกหน่อย มามารถมา
เห็ดอีหยังอีกมานี่
ปวกไฟครับ กำลังแท่งน้ำไหล
โอ้เห็ดปวกไฟพี่น้อง สองดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นะ
แปด เก้า
อืมโอ้มันดอกตูมเดี๋ยวบ่เห็นเลยพี่น้อง
ผงดงบอ
หาย
หนึ่ง
ขาสั่นครับ
สอง
อาจสิดอกน้อยแน่
สาม อยากได้แท่งน้ำหวายบ่แม่นติ แต่จังว่าเลยเนาะ บ่อยากขูดขาย่านมันเหี่ยว สามแล้ว
อืม
สี่ ห้า หก เจ็ด
นี่ พุ่นครับ <coughs> ตุ่มๆน้อยๆเพิ่งออก
แปด
แต่ว่าดอกสิบ่ใหญ่ครับดอกสั้นๆ ปกติมันสิยาว
ดินทรายมันยาว เก้า
สรุปแล้วเก้าดอกพี่น้อง
มื้อนี้ก็หมานอยู่เด้อล่ะ
นี่ ดอกตุ่มๆงามๆครับเห็ดปวกไฟครับผมเห็ดปวกฟานเห็ดปวกแดง
พออยู่
อ๋อ
เก้าละเก้าละ
พ้ออีกแล้วครับ
พี่น้องสิบ่เห็น เก้าละเก้าละ
นี่
สิบ โอ้ย
เปิดใบตองออกไปเรื่อยๆครับ ก็จะเกิดเป็นจุ่มอยู่น้ำโพ่นนี่แหละ
สิบเอ็ด
บ่ไกลกันหรอกครับติดกันไปเลย
อืม เยอะละ สิบสอง
อืม
นี่ อุ้ย สิบสาม
อืม ฝงดงเลย นี่เด้ดอกหนึ่ง
ไห สี่เบิ่งเยอะ
มันค่าใบไม้
เอ้าไหเจ้าสี่เบิ่ง
นี่เด้
ไห
บ่แม่น
โอ้ยตาเลยหลงล่ะ สิบสาม สิบสี่
อืมดอกส่ำนี้ดอกละคำเลยพี่น้องพอดี
สิบห้า
กินดอกละคำละคำ
แมนบ่
อ๋อ สิบห้าดอกครับ ขัดสิหาบ่เบิดพี่น้องคันพี่น้องเห็นอยู่ใน คลิปก็คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องคันเหลืออยู่ดอกใดมื้ออื่นสิได้นำมาเอา
ยุงหลายสั่ง
อ๋ออันนี้เห็ดเผิ่งตองครับนี่ หามึงดีๆมองหันตรง อุ้ย
โอ้ยอีหยังดอกเฮ้ย
ติ ตกใจเบิด
ใจเบิด
พี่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 
ออกมาเอาพี่ติ
มันออกอยู่โพ้นหน่อยๆพี่ เห็นอยู่ดอกหนึ่ง
มาเด้อขวนข่อย
แต่ว่าท่านได้เปิดใบตองออกเด้อพี่น้อง อาจสิมีอีกอยู่ครับ บ่แน่เธออาจสิเหยียบก็ได้ เอาดอกนี้ทรง ตรงกว่าหมู่
ในปูมันตัวนี้
นี่ครับ ดอกตรงกว่าหมู่อยู่ดอกนี่
ข้างนั้น
ดึงเอาโลด มันสั่นๆนึง น่ะเห็นบ่
โอ้แม่ปูมัน
นี่ครับ เห็ดเผิ่งตองอีกดอกนึงพี่น้อง นี่ครับ เห็ดเผิ่งตองนี่นี่พี่น้อง บ่ได้เกิดอยู่ขี้ดินเกิดอยู่น้ำต้นเหมือดแอ นี่
ปาดเห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งกระจอก
ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง
อืมเต็มอิ่ม
ดอกนี้เอาได้บ่
เบิ่งก่อน เห็ดปวกเลยนี่
เห็ดปวกไฟตัวนี้
เห็ดอีเห็ดอีหยัง
โอ้ย โอ้ยเห็ดเผิ่ง
โอ้ยเห็ดผึ่งดินหมาเดี๋ยวมูไปใส่เบิ่งแต่ขากะหู
อืม นี่ครับอีกดอกหนึง
เห็ดผึ้งข้าวเห็ดผึ้งขจร ไข่ขาวไง เบิ่งขา
อือดอกบักใหญ่เลย
อุ้ยดอกแฝด
ปาด
อุ้ยตัดตัดขาพอดีเลย
อื ด ปาด
มาทานค่ะพี่น้องมื้อนี้
อือ
เห็นแต่ว่าจังซี่ อื้อ
เก่าทางมันหักตัวลง
บ่ ตูม
ดอกตูมครับ อืมเห็ดมันปู
ยำแซ่บ อืม เห็ดขอน
เก็บง่ายครับ
อิหยัง
เห็ดเผิงหยังบุ
เหลือง
นี่ เห็ดหยังเฮ้ย
เห็ดผึ้งข้าว
โอ้เห็ดเผิงเขาเห็ดเผิงกระจรครับ นี่ได้สี่ห้าดอกแล้วครับมื้อนี้ แกงแซ่บหวานหอม
ถึงเหลืองโอ้ งามเลย ข้างทาง
เห็ดปวกครับ
ปวกจิก อืมหางไม่เงินอีก จ่อย
หากเหมือแด อุ้ย โอ้ยเห็ดปวกช่วงนี้ขาสั่นเลย
เห็นยังเฮ้ย
เฮ็ดปวกปาด
น้อยมันมัน แม่นบ่มันบ่แม่น
เก็บไปให้ตาโดยก่อน
เอ้ย ลูกสาวก็ได้มาทันทีเลยเหรอนี่
เฮ็ดนกขุมนกท่า
นะ
เออ
บ่เอาดอก
ไปให้ละมุก
โอ้ยแม่นบ่
อืม <laughs> วางแผน
ยาวไปยาวไป มันบ่แม่นหยังดอกมันสิถูกเห็ดหมู่นี้
เฮ็ดอิหยังเฮ็ดหมู่นี่
เห็ดอยู่ในกระตานั่น
มันบ่แม่นเฮ็ดเบื่อ เว้าแล้วก็
บ่แม่นเห็ดเบื่อคนก็บ่ค่อยนิยมกิน
จังซั่นนะ งามงามเลยนกขุมนกท่านี่มันหวานอีหลีเด้
เออหวานก็สร้างเถาะ
อืม อืม
บ่เอาพี่น้อง
สรุปเป็นหยัง
เห็ดเผิ่งตอง
เขาว่าเฮ็ดผึ่งขาลาย
เผิ่งตอง
เฮ็ดตองอีหลี
ผมเห็นหมู่มันอยู่สี่ห้าดอกครับพี่น้อง อันนี้เป็นตับเป็นตับเลย
สอง สามสี่ห้า ก็รวมก็ว่าหยังโอ้
ปูน
อืม
ปูน
หกแฝดนำ
ปูน
อืม
นี่ครับ
น่าสิออกจนหล่นจนเหลียเนี่ยเดี๋ยวใส่ตาลโอ้ใส่ถุงยางมาล่ะ
นี่ ออกเป็นหมู่ครับ คือกันกับเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งครับงามๆ
สอง นี่
มา
เออให้สอนกัน เออบักบกหล่นกำลังหน่อย เน่มยาก
เนาะ มันเพิ่งขึ้นใหม่ ยุงหลายหลายฝนตกแล้วแดดออกนี่พี่น้องสุดๆเลยยุง
หลายแฮะ คันคัก
เห็ดไข่ครับพี่น้อง นี่เห็ดไข่ขาว
ไปไปไปพอแล้ว บ้าน พอแล้วล่ะค่ะพี่น้องให้ซ้ำนี่แหละมื้อนี้เกือบเต็มตา เฮ็ดรวมแซ่บแซ่บนี่ จบคลิปไปเพียงซ้ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกๆ ซับสไครบ์นำลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนครับพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกๆท่าน ที่มอบกำลังใจให้เสมอมาครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี ในอนาคต
ว่า
<laughs> ขอบคุณทุกๆแรงผลักดันขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ปลอดภัยจากโควิด นี่ มันบอ แสบเลยนี่ตะแกรงกิน